เชื้อราในลูกแมวเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ตรงนี้คือเชื้อราทั้งสิ้นเลยแหละ จากหน้าที่เต็มไปด้วยเชื้อราบุกนะคะ เปลี่ยนเป็นสาวน้อยหน้าใสแบบนี้ อันดับแรกเลยต้องมี collar กันเลียนะคะ แต่ด้วยความที่พวกน้องเนี่ยยังเด็กมากนะคะ เลยใช้ collar size mini นะคะ เป็น collar หนูตะเภาแทน ซึ่ง work มาก เกาไม่ได้แล้วก็สบายตัวน้องด้วย หน้าน้องอาจจะเปียกทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าฉีดสเปรย์ฟื้นฟูผิวหนังบริเวณที่เจอเชื้อราตรงหน้าทุกวันเช้าเย็น ด้วยความที่มันใกล้ตาจมูกปากนะคะ ก็จะใช้แค่ตัวลาบอซินในการฉีดฟื้นฟู และขนก็จะหายไปเยอะมากๆนะคะ เวลาลูกแมวเนี่ยเป็นเชื้อราบุก ซึ่งเราเลยให้อาหารเสริมตัวเร่งขนไตรโคเอสนะคะวันละเม็ดซึ่งเห็นผลชัดมากเลย ขนก็จะร่วงน้อยลงด้วย แต่ว่าราคาก็จะแรงนิดนึงนะ แต่ว่ามันดีจริงๆ เหนื่อยที่สุดสู้ที่สุดคือการที่เราต้องอาบน้ำฟอกเชื้อรานะคะ น้องแมวทุก 3 วันด้วยแชมพูมาลาเซปสำหรับแมวเด็กเนี่ยใช้ตัวมาลาเซปแค่นิดเดียวนะคะ เป่าให้แห้งนะคะ ถ้าเป็นบ้านนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ตู้เป่าขนในการเป่าขนแมวด้วยเนี่ยจะใช้ตัวไดร์เป่าอีกรอบเพื่อมั่นใจว่าขนด้านในเนี่ยมันแห้งสนิทจริงๆนะคะทำแบบนี้ประมาณ 3-4 สัปดาห์เนี่ยเชื้อราควรจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าหายขาดไหมเนี่ย